เพราะชีวิตไม่ได้รอใคร และทุกวินาทีที่ผ่านไป คือโอกาสที่จะก้าวไปข้างหน้า บางครั้งเราก็กลัวการเริ่มต้น แต่จำไว้ว่าการก้าวออกไป แม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็ยังดีกว่าการยืนอยู่ที่เดิม ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เกิดจากความพยายามที่ไม่ยอมแพ้ อย่ารอให้โอกาสมา จงสร้างมันด้วยมือของตัวเอง ในวันที่เหนื่อยล้า อย่าลืม การพักคือส่วนหนึ่งของความก้าวหน้า ชีวิตจะมีวันที่เราพัง มีวันที่เราร้องไห้ แต่ทุกความเจ็บปวดมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ การที่เราไม่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบทเรียนใหม่ จำไว้ว่า แม้พายุลูกใหญ่ที่สุดก็ไม่สามารถลบแสงอาทิตย์ได้ การที่เราไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเพียงฝุ่นละอองบนเส้นทางสู่ความสำเร็จ และทุกครั้งที่เราล้ม อย่าลืมถามตัวเอง วันนี้ฉันเรียนรู้อะไรจากความเจ็บปวดนี้ เพราะทุกบทเรียนจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นกว่าเดิม แรงบันดาลใจที่แท้จริงไม่ได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายในใจของเราเอง จงเชื่อในพลังของตัวเอง แม้ว่าคนอื่นอาจไม่เห็นค่า ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมิด แสงสว่างไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่จุดเล็กๆในใจก็สามารถนำทางเราได้ อย่าลืมว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามี แต่คือการยอมรับตัวเอง จงรักตัวเองให้เป็น แล้วโลกก็จะรักเรา เวลาคือสิ่งที่มีค่า ทุกนาทีที่เรามีโอกาส อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ จงลงทุนกับสิ่งที่จะทำให้ชีวิตได้เติบโตขึ้น ชีวิตไม่ได้สมบูรณ์แบบ แต่ความพยายามของเราเป็นสิ่งที่แท้จริง อย่ากลัวที่จะล้ม เพราะการล้มคือเครื่องพิสูจน์ว่า คุณกล้าลงมือทำ ทุกวันคือของขวัญ อย่ารอให้วันพรุ่งนี้ดี เริ่มต้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าชีวิตเราจะไปที่ไหน จำไว้ ความหวังคือเชื้อเพลิงให้ใจเราเดินต่อ แม้ยามท้อแท้ ทุกคนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แม้เส้นทางจะยาวไกล แต่ก้าวเล็กๆ ทุกๆวันสร้างความสำเร็จได้ และท้ายที่สุด อย่าลืม คุณคือเรื่องราวที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเขียนเองได้ จงก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และเชื่อมั่นว่า ทุกสิ่งที่คุณทำในวันนี้ จะกลายเป็นพลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเองและคนรอบข้าง ขอให้ทุกคำคมในวันนี้เป็นแสงสว่างให้คุณมีกำลังใจ ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค และใช้ชีวิตด้วยความหวัง ความรัก และความกล้า เพราะชีวิตนั้นสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาให้กับความกลัว ความสงสัยในตัวเอง ก้าวไปข้างหน้า เริ่มต้นวันนี้ และทำให้ดีที่สุด